ก็สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง ZEE Channel TH นะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีเพิ่มเพื่อนนะคะ ค้นหาเพื่อนนะคะ เข้าไปที่ Snapchat ของเรานะคะ เป็นอย่างแรกค่ะ เริ่มแรกวิธีที่1นะคะ คือการค้นหาชื่อและชื่อผู้ใช้นะคะ อย่างเช่นนะคะ ฮอลลี่นะคะ เราก็พิมพ์ไป เราสามารถพิมพ์ทั้งชื่อและชื่อผู้ใช้ค้นหาได้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ พอเราค้นหาชื่อเราก็จะเจอนะคะ ฮอลลี่ นี่นะคะ ต่อไปนะคะ ลองค้นหาชื่อผู้ใช้นะคะ คือชื่อผู้ใช้ก็อยู่ตรงใต้ชื่อของเรานั่นเองนะคะ ของชื่อนั่นเองนะคะ อาจจะงงไปหน่อยนะคะ ขอโทษทีนะคะ เราลองพิมพ์กันไปค่ะ ค้นหา ฮอลลี่ เอ้ย พิมพ์ผิด จำ ID ไม่ค่อยได้นะคะ ทำไมนะคะ HD นี่ค่ะ ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ สามารถค้นหาได้ทั้งสองอย่างนะคะ ชื่อและชื่อผู้ใช้นะคะ แล้วก็เพิ่มไปเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นวิธีที่2นะคะ คือการเพิ่มด่วนนะคะ นี่เห็นไหมคะ เพื่อนๆลองเลื่อนไปข้างล่างนะคะ ก็จะเจอคำว่าเพิ่มด่วนนะคะ เข้าไปที่การค้นหาก่อน แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ เลื่อนขึ้น นี่ค่ะ แล้วก็ดูเพิ่มเติมค่ะ สมมุติว่าเราอยากได้เพื่อนคนไหนเป็นเพื่อนของเรานะคะ เราก็เพิ่มไปเลยค่ะ นี่คือเป็นวิธีที่2นะคะ สำหรับการเพิ่มเพื่อน นี่ค่ะ เพิ่มไปเลยค่ะ แล้วแต่ว่าเขาจะรับไม่รับนะคะ อยู่ที่บางคนด้วยนะคะ ทุกคน นี่มีไทยแลนด์ด้วยนะคะ มีเปรม ชื่อเปรมไทยแลนด์นะคะ แล้วก็เพิ่มไปนะคะทุกคน มันจะทำให้ Snap ของเรามีเพื่อนได้เยอะนะคะ มีเพื่อนได้เยอะเลยทุกคน ไปนะคะ พอเขารับเพื่อนเราแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นตรงเลข1นะคะ ตรงบวกนะคะ เพิ่มเพื่อนนี่ค่ะ คนไทยได้รับเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีคนขอเราเป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็สามารถดูเพิ่มเติมได้ ต่อไปวิธีที่3นะคะ คือค้นหาจากรายชื่อผู้ติดต่อนะคะ นี่เราสามารถเชิญให้ทุกคนนะคะ มาเล่น Snapchat ของเราได้ แล้วก็กดเชิญเชิญเชิญได้เลยค่ะทุกคน วิธีเชิญมีได้หลายวิธีนะคะทุกคน แต่ซียังไม่ค่อยได้ทำเชิญไอ้ตรงนี้นะคะ ซียังไม่เคยลองทำนะคะ ลองวิธีต่อไปก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นรูปภาพสแกนนะคะ วิธีที่ 4 นะคะทุกคน คือสแกน สแนปแชท นะคะทุกคน หากว่าเรามี Snapchat ของใครนะคะ หากว่าเรามีโค้ดของใครนะคะทุกคน เราสามารถบันทึกเอาไว้แล้วก็ไปสแกนได้เลยนะคะ มันก็จะขึ้นเพิ่มเพื่อนเอาไว้เองนะคะ นี่นะคะ สมมุติว่าเราอยากได้เพื่อนต่างประเทศนะคะ เราก็มาที่โปรไฟล์ของเรานะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโค้ดของ C นะคะ นี่นะคะ แล้วก็บันทึก Snap Code เอาไว้ได้เลยนะคะ มันก็จะบันทึกให้ใน Snap Code ไปยัง Camera Roll แล้วนะคะทุกคน เราลองค้นหาโค้ดของตัวเองดูนะคะ มันไม่น่าจะได้นะคะทุกคน ถ้าสแกน Snap ชื่อของเรา รอสักครู่นะคะทุกคน นั่นไง นั่นไง ไม่ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ลองไป Snap ของเพื่อนนะคะ ของเราค้นหาไม่ได้ก็ Snap ของเพื่อนนะคะ สมมุติว่าเราอยากได้เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ก็ให้เราไปที่โปรไฟล์ของเรานะคะ แล้วก็เปิดโหมดแผนที่นะคะทุกคน นี่นะคะ
We see them, let all the dogs out. Mama said no pussy cats inside my dog.
แล้ว ก็ อ้าว ไหนอะ ขออภัยด้วยนะคะที่ล่าช้านะคะทุกคน นี่นะคะ เข้าไปที่โปรไฟล์ของเรานะคะทุกคน แล้วก็เลื่อนนะคะ นี่ไปที่แผนที่นะคะ กดเข้าไปที่แผนที่เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เลื่อนค้นหาเลื่อนแผนที่ไปเรื่อยๆนะคะ หรือเราจะย่อแผนที่ก็ได้ค่ะ นี่นะคะทุกคน นี่นะคะเราก็จะลองไป ค้นหาเพื่อนที่ต่างจังหวัดนะคะ มวกเหล็กนะคะ ถ้าใครเล่น Snapchat มันจะ มีขึ้นสีฟ้าๆพื้นที่ สีฟ้าๆตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะทุกคน
Baby, don't trip.
นี่นะคะเราซูมเข้าไปแล้วเราก็กดเข้าไป
Slow your tone.
แล้วรอสักครู่นะคะ นี่นะคะ เราเจอ Snap ของเพื่อนแล้วนะคะ แล้วก็ ทำการแคปหน้าจอไว้ได้นะคะ iPhone ของซีก็จะช้าหน่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์ซีจะพังแล้วนะคะ ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ล่าช้านะคะทุกคน นี่นะคะเราได้ Snap ของเพื่อนมา1คนแล้วนะคะนั่นคือวิธีที่4แล้วเราก็ดู สแนปแชท ต่อไปนะคะ เพื่อนดูไปเรื่อยๆค่ะของเพื่อน
Babajan.
นะคะ เรามาลอง Snap ของเพื่อนดูนะคะว่า จะค้นหาได้ไหม นี่นะคะ สแกนไปเลยค่ะ สรุปขึ้นนะคะ ขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะทุกคน แต่ถ้าเราไม่ต้องการเพิ่มเพื่อนเราสามารถกดเพิกเฉยเลยก็ได้นะคะทุกคน นี่นะคะ